การจัดสรรงบประมาณ
ครับ
ถ้าเรายังจัดสรรงบประมาณแบบเดิมอยู่
อืม
ถ้าเรายังจัดสรรงบประมาณแบบเดิมอยู่ เราจะตอบรับกับการเข้ามาของ AI ได้ยังไง เราจะตอบรับกับการเข้ามาของภาวะ
อืมก็ตอบไม่ได้
climate change ได้ยังไงนะครับ หรือยกตัวอย่างง่ายๆ เมื่อสักครู่เราพูดกันเรื่องไอ้ CBAM
ครับครับ
ใช่ไหมการเข้ามาของกฎระเบียบใหม่ของโลกได้ยังไง
กฎระเบียบของ EU
นะครับกฎระเบียบของ EU ที่เป็นกฎระเบียบใหม่ที่จะเข้ามาบังคับใช้ในปีหน้า
วันที่1 มกราคม
นะครับวันที่ 1 มกราคมดังนั้นเนี่ยโลกมันเปลี่ยนไปแปลงไปตลอดเวลา แต่ถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนกฎระเบียบ ไม่ปรับเปลี่ยน ภูมิทัศน์การเมืองของประเทศไทยให้เท่าทันกับโลก ลูกหลานเราจะเอางานที่ไหนทำครับ
ครับ
เราจะส่งออกอะไรครับ เราจะเอางานที่ไหนให้ลูกหลานเราทำ
อ่า
นะครับ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงเป็นพลวัตของสังคมอยู่แล้ว
ครับ
ยิ่งปัญหาวันนี้ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงหรือไม่เปลี่ยนแปลงปัญหาคือวันนี้ ถ้า เดินด้วย speed นี้มันเปลี่ยนแปลงไม่ทันแล้วคุณจะตกขบวน